บอกว่าจับตัวจับอีกจานสี่คูณหกอ่าสี่เมตร
กวางสี่งาหก
ความยาวหกเมตรความกว้างสี่เมตร
แม่น
เอ๊ะฉันวางผูกลวดนะ
เอาเธอจับด้วยนะเธอนะ
นี่เราทำไว้อยู่ลาน
โอ้เข่าบ่
เอาให้ล้มแล้วค่อยๆบ่บ่เดี๋ยวโทรศัพท์ค่อยนี่
มันแล้ว เขาเรียกแพ้เลย
ไป
โอ้มันบ่บ่รู้
อืม
เพราะว่ามันเหรอ
ไอ้หัวที่ว่าหนูมันบอก
แม่
ใช้ก็ตัวเขียวอยู่ได้บ่นี่ตัวเขียวนี่บ่ไปตาดิ
โอ้
ว่าไว้
พ่วง
เฮ็ดขา
โอเค
พ่วงพ่วง
สี่คูณหกไปเจ้าก็ดี
ชักชักลักขึ้นแล้ว มัดลูกเอาไว้ยอดลงที่
ความยาวหก
โธ่เอาไปมัดอยู่พู
ผามเลย
ฮะ
แต่ว่า
พ่อแพทย์
เฮ้ย
พุดลักเดียวก็ได้พูตัวนี้มัดของอยู่ตัวนี้มัดอยู่หั่นแล้ว
เนาะ อ๋อ มันตาเนี่ยก็จบเรื่องเลยแหละเออ
ประมาณ วางนี่วางเป็นดังไพ่เลยวางนี่วางนอนแล้ว
เอาดึงดึงดึงไปอีกอยู่
มันจะเข้าไปเอาลวดกัน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก ๆ ครับ
พี่น้องมากะเตรียมสิเฮ็ดตูบเฮ็ดกันอ่าต่อ
ชื่นเลยนะบ่เถอะชื่นเลยเนาะ
ได้กกกะสโอ้เสาไม้นี่เพิ่นก็เอาให้บ่นี่คือใหญ่ถ้าจะจูดได้อันนี่
น้อยนะ
อ่ะบ่ได้สิจูดบ่
เร็วทำไมเขาแบบว่าใหญ่คนว่า
อืมโอ้เตียงหามกับไผอันนี่สิเฮ็ดแจหัวนี่บ่แผ่นนะ
เล่น
หรือว่างไดจะว่า
นี่แหละมันผมมันเย็นๆ
อ่าก็บ่เอาบอนนี้ซะนี่บอนนี่มันจังกลางเว้นมันจังห่มมันอยากแดดได้บอนนี่นะสบายดี
ว่า สบายดีเอฟซีมากินหมากกระเสกนี่
<laughs>
กระทินนี่หิวข้าวไอ้นี่หิวข้าวแห้งนี่
เอาฮักเอาไม้มาบ่เนี่ย
อืม
อืมอ่า
หามากับไพ่เบาเทิดนี่
ฮะ
หามากับไพ่เตียง
ใช่แล้วแหละ
ตัดผมออกแล้วล่อแล้วได้นี่เนาะ
เอ้ย
หาเข้ามาหามสวย
คิดอยู่กับบาบอด
ฮะ
เข้ามานี่จะเห็นว่าเธอจะบอกเราไปน้ำเมียเราจากว่า
ได้จักตัวแล้วกบนะขังไว้ใส่แล้ว
ไม่ได้อีกครบเดียวนั่นแหละ
นี่กบแต่ตัวเดียวนั้นกลางคืนพุ่นมันถึกเนาะ
ว่าแล้วเนาะ
กลางเว้นบ่ค่อยถึกเนาะเนาะ
มันถึง
เขาใส่โอ้ยเขาใส่อยู่เรื่อยๆเนาะเนี่ยไอ้นี่น้องนี่เบิ่งนึกว่าแตะพังจนเหลื่อมห้อยคน
เขาเว้านะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอแล้ว
มันจะนั้น
กบน้ำพายนี่ไว้แล้วเลย
นี่หน่อไม้เนาะหน่อไม้บงนี่นี่เนาะไปะหาตัดสถานที่ยืมเสียมเพิ่นบ่ได้บ่นี่
เป็นจังไดนี่กินฮอดเมียบ่
อืม
บ่กินได้บ่ข้าวเที่ยงมื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินฮอดเมียบ่เดี๋ยวนี้นึกว่าไหนๆนี่ฮะ
โยยันมันไปอันนะอันนี้เห็นแล้วว่า
ยันไปดูที่ไปเฮ็ดสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเห็นบ่
อืม
แม่แตวเราว่ากำลังมุ่งหน้าขึ้นมาพี่แล้ว อยู่ที่น้ำอ้อยเดี๋ยวนี้ฮะ
ถูก
ลูกเรารายงานมาเมื่อกี้นี่
ว่าแต่ไปเลยเลยย่างโค้งเห็นได้จังไวแท้เนาะมื้อเว้นเช้านี้เพิ่นว่า
ย่างตามป้าบ่ไปตามทาง
มันละหาบ่เห็นกันไปเอากันเนาะ
อ่ะเห็นอยู่เนาะ
เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นน้ำอ้อยแล้ววะหางมุ่งหน้ากันมาพี่แล้ว อีกบุรุษจะน้อยฮอดวะ
เป็นบ้าย้อนเจ้าไอ้เธอเลย
อืม
เป็นบ้าย้อนเจ้าย้อนมักเจ้าแห้งหั่นนะไม่
หาน้ำเจ้า
อืม
ว่าบ่เห็นเจ้าแล้วย่านว่าเจ้าหนีรถนะความคิดเรานะ
ข้างหัก แม่นบ่บ่บอส
ฮะ
ข้างหักบ่
ข้างหลัง
ป้าโถพี่น้องเอ้ยบอกให้อยู่นี่ถ่ากะเราก็เมื่อยอยู่เลยจนฮอด11โมงกลางคืนแล้วถ่าเจ้านะเจ้าปัญหาก็มาเช้านี่แม่นบ่นั่นแหละเราบุติแล้วเนาะ
แม่น
เราจนเมื่อยถ่าว่าคันเจ้าไป
เอาไป
เจ้าไปค่ำไปนะเจ้าไปวานนี่
แล้วทำนี่เลยเนาะ
คันว่าซ้ำนี่ครับคันว่าเจ้ากลับมาประมาณเจ็ดแปดโมงแรงนี่บางเทื่อก็สิทันเราจักแน่อันนี้เจ้าเราฮอดเจ็ดแปดโมงเช้าเก้าโมงสิบโมงเช้าจังไดมา
ไม่รู้เลยมันเป็นไม้เพิ่นแน่นี่เนาะ
เป็นไม่บ่เทิดแล้วเราชื่อละ
บอกแล้วลักปูนมันอยู่ไหนนี่สิ
อืม
เนาะเป็นไม้เพิ่นอยู่
แล้วแต่และ
แล้วบัดนี้นะสิเฮ็ดจังไดสิเฮ็ดสิปลูกอยู่นี่บ่หรือปลูกอยู่พุ่นนี่บ่เถิด
อันนี้แล้วนี่
เอาอยู่วางอยู่นี่หรือบ่
ไปนี่
เฮ็ดสายเอ็นนี่มันนานขาดกว่านั้นบ่
มันบ่เป็นฝ่ายมันบ่คอย
มันบ่บาย
ไม้
แต่พูดแหล้ว
มันกูดเนาะเวลามันถึงเนาะ
กูกับยามันเวลามันถือมันก็เหยียดที่เก่า
หากก็เฮ็ดแล้วบ่ทันใช้เทื่อบ่นี่
อืม
มอดกินเบิดละหั่นน่ะแล้วบ่อันนั้น
อย่างไพ่บ่
อะอันน่ะมันจะฮู้มอดมันก็ขาดแล้ว
ไม่อ่อนเนาะ
อืมอืม
ล้างระบาด
ดังละบาดเหล่านะบ่
ก็แยกพร้อมแหล้ว
ไผสิเฮ็ดด่างละบาทร้อยด่างร้อยบาทหนึ่งมันก็บ่ได้แล้วบัดนั้นเนาะด่างหนึ่งมันระดับสี่ห้าบาทพู้นเขาจึงสิรับเฮ็ดผูกหมากพร้อมเนาะ
ลางระบาดมีบ่เบิด
เจ้าใช้ไผไปเอาเสียมเดี๋ยวนี้นะ
บักมันหามันมาช่วยนี่แล้วว่ามันจะหาเสียมมันจะพาขึ้นถึงอีกก่อนอย่ามันเมื่อยเลยไปอยาก
อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ยังบ่เห็นรอถามผู้เอาเสียมากกว่าพี่น้องเอ้ย
ไปไปใช้นะ
เสียม
ไปหาเสียม
น้ำเสียบ
โอ้ <sighs> พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละคันสิไปรับโตก็ย้านบ่เห็นแล้วนางใบก็ได้คะแนนเรายัดย่างตามป่าตามดอนให้เนาะพี่เนาะไผสิจักแนวเฮ็ดไอ้เทิดกำลังเมื่อเอาเสียมเตรียมสิมาเฮ็ดกระตูบพี่น้องเอ้ย <sighs> ฮ่า
คุณกับผมมี
ทั้งไอ้เทิดไปเลาะหาเสียมพอ
เจ้าบวชบ่ตุ
มีแต่มุ้งนะตะปูยากันยุง
บ่ตุ เจ้าบวชบ่เจ้าคือเป็นจาน
ฮ่า
อ่าคือเป็นจานอ่ะ
เที่ยงเขาซื้อมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยแต่หมอนี่ก็ยังบ่ได้บ่มี
นี่เลย
สบายดี
พื้นที่ป้าก็ได้
มือเอาเทียม
กว้างได้พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ขาเกียมเตรียมเฮ็ดอันกระตูบวางแผนกันก่อน
นำจานลง ตามประแพทย์ผมแบบซื้อมาบ่จอกประแพทย์ได้จอกมาบ่
พี่น้องเอ้ย โอ้โพดกระเรือว่าอันนั้นใหญ่พวกหญ้ารับมือนี่ก็ได้ ทางเป็นตอแหลมเป็นแล้วนะทางเป็นตอแหลมเสาไม้ต่างๆนานาอันนี้โอ้
เตียงนี่ก็นั่นได้พี่น้องเอ้ยแต่กี้หา
มาเบิ่งซื้อบ่
โอ้โห
เดี๋ยวว่ามีเวียกมีนั่นอื่น
แต่บ้าน มุงนี่เพิ่นนี่น่ะให้เพิ่นพักอยู่นี้
เพิ่นพักกันเช่าอยู่นี่ก่อนนะ
นี่เลย
แม่นแม่นแม่น
เป็นดินดอนตอนหญ้าเพิ่นเด้
ก็อยู่ในเฮือนพ่อเฒ่านี่ล่ะ
ผู้ใด
ตู้นี่ตู้นี่เออ
เจ้าได้ โอ้โห
นอนอยู่หั่นคืนนี่ก็นอนน่ะ
บ่แม่นอันเจ้าเป็นผัวป้าแตวบ่
แม่นน่ะ
โอ้พ่อเฒ่าอันนี้
เฮ้ย หัวป้าแตวแต่
เออบ่เจ้า
โอ้ใจดี
อ่าสบายดีเด้อพ่อเฒ่าเด้อสบายดี
กายมาน่ะเริ่มบ่เคยเห็นแต่ว่าแต่ว่ามา
มาก็เห็นเจ้าเดี๋ยวนี้
แต่ว่ามามานี่แหละอ่าพ่อก็บ่ได้สู่อยู่เลย
โอ
ไปแตะเวียก้
อ่า
เออไปแตะเวียกแต่งาน
หัวป้าแตว
อืม
ผัวป้าแตว
ว่าคน ว่าคนมาแต่ใส่สิดอกตกใจเบิดเนาะ
แม่นแหละจังว่าให้มีบอลอยู่บอลเช้าแน่คือเลยเนาะ
แม่น
ใช้อันเสียมนะ
พระเจ้าก็นี่แหละ
เฮ้ย
บ่มีเสียม
คันบ่มีเสียมแล้วเอาอัน
ข้าคุดเอา
บ่บ่ไปซื้อเอาอยู่บ้านนเทิงอะนะ
มีมีบ่หันหันขาย
รวมหนึงเท่าไหร่ นี่นะห่าน
อันนั้น
ห่านลำแก้ว
ใกล้ๆนี่บ่
ในบ้านนี่ก็ได้นี่
มีประมาณมีบ่อนคือว่ามีชาติมีหยังแต่ว่าก็บ่มีชาติลานหาชื่อชาติแถวนี้บ่มี
ศาสตร์ หาซื้อ บ่มีเลยศาสตร์กับหมอนวะ
อยู่นอกก็บ่มีเนาะ
แม่น
เอา
เลาะเล่นลงเขา
มีค้อนตีแล้วเอาค้อนตีมาขุดแล้วตอกเอา
ต้องสิโน่เนาะ เจ้าว่ามื้อเนาะ.
ซื้อมาแต่ซิโน่พุ่นนะ
เนาะ
ฮะ
ว่าคันมีค้อนตีเอาค้อนตีเอามาเอา
พวกลูกมันจะซื้อ
ผ้าคุดจักหน่อยแล้วเอา
โดย
นั่นตอกเอาก็ได้ค้อนตีตอกใส่เตียงนี่นะ
เออบ้านนั่นบอกบ้านโคกใหญ่บ่เขานั่นบ่
โคก แม่นมันโคก
โคกใหญ่เนาะ
แม่น
บ้านเขาอันนั่นเลยว่ะเขาเจียงนั่นเลยว่ะ
แม่น
เออทีมงานเดียวกันบ่
บ่ดอกคนละทีมงานแต่เพิ่นเป็นรุ่นอ้ายรุ่นทีมใหญ่แน่แต่ข่อยเป็น
พี่น้องเนาะเราก็ได้แต่อันอันนี้
เออ
หาบัตรมากินนี่พี่น้องเลย
ทีมรุ่นน้อย
รุ่นหลานที่
สี่คูณหกพี่น้องเนาะ
ที่รุ่นหลาน
รุ่นหลานเนาะ
ยิงให้แล้ว
เบิ่งดูมีดไอ้เทิดแม่นเอามีดขุดเอาก็ได้เนาะขุดลงแล้วเอา
เพราะเขาบ่
ค้อนตีตอกใส่เพราะว่าให้มันชูดนะ
วุ่นวายเพื่อนเจ้าโพด
เออ
เออ
เตียงนั่นนี่เขาก็หามไม่เลย
ไปหามาด้วยเพิ่น
มันหยังนะพอลูกแพทย์สบู่แชมพู
ทักแล้ว
สบู่
มุ้ง
ไปเท่ามาจะเกี่ยว
เดี๋ยวเนาะ มี
เอา
บ่มีชาร์จ
สบู่มีแชมพูแล้วก็มี
เดี๋ยวก่อนนะ
มุ้งแล้วก็ยากันยุงเด้อบ่เถิดเด้อ
ชาติ ชาติคืนนะนะชาติที่ว่าเขานอนน่ะ
แต่ว่าบ่มีสาดกับหมอนบ่เถิดข่อยเลาะหาจนทั่วเบิด
ยืมก่อนได้บ่ มา
นี่
ก็จะได้แต่เจ้าสิ
เป็นหยัง
เออ
เรานอนได้ก่อน
เท่านั้นบัดนี้
จากก็
นอนรับอยู่หรอกนะ
นอนนับอยู่หรอกสาดบ่มีแบบ
เดี๋ยวเราก็ไปนอนคืน เออ
หมอน
หมอน
ยามมัน
ก็ขาด
น่ะเด้
แล้วอ้าย
อย่ามานะเพราะว่าเขาซื้อบ่ทัน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
หามออกได้สิเอาว่างนี่เลยบ่
บ่เถิด
หม้อก็บ่ทันได้เพราะว่ามันบ่มีขายมื้ออื่น
โอ้โห
หม้อก็บ่มีมีแต่เคียงได้แต่เคียงข่อยได้มานะ
มื้ออื่นต้องเกียมมาแต่เซโน
อืมแม่นแม่น
แต่กี้ว่าสินั่น
หมูหนึ่งหมูแกงมื้ออื่นนี่ฮะ
อยู่ซิโน่นี่โคก
อ๋อ
ครบครบวงจร
สิสิเอาว่างนี่เลยบ่เหมาะแล้วบ่นี่เจ้าขึ้นน่ะ
ยับไปอีกเลยว่ะ
หึ
มันจะจำมันนี่นี่
บ่
อย่าไปอีกหน่อยหนึง
มันย่างยากเนาะ
ยับไปทางนั้น
ตัวข้าวชื่ออะไรวะเนาะ
แม่นแม่นเฮ็ดชั่วคราวก่อน
มื้ออื่นต้องเอามาแต่เซโนได้พอแผ่ได้ครก
โดยโดย
สากหมูหนึ่งหมูแกงเฮาเตรียมมาเลยมื้ออื่นนะ
มันมันจะจำพูดเอามายานนี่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 
ลุกตุงนางมา
ไอ้มีบอลนางทั้งขางเนาะ
ออกมาแล้วมาสู้กันมาเอาเมื่อเรานี่ฮะ
นี่นี่ ง่ายๆมาทางเรื่อง
โอ้ยบ่ไกลพูดบ่เอาออกมาบ่นี่หน่อยหนึงนะนี่
แม่นเอาไว้นั่นหนึ่งพอเขาเฮ็ดชั่วคราวแล้วเขาถึงไปจุก
เออ เออเออเออ
เพราะว่ายังสิเฮ็ดตูบอยู่
เอามาตู้มาให้มีบอลนางทั้งขางนี่เออ
นี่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 แถวนี้แหละเอออืมเตียงก็คักอยู่ดอกพี่น้องเลยยังเน่นนำดีอยู่นี่
เออวางนั่นเลยเนาะ แม่นอยู่
แน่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 
นี่แต่ว่าห้องขึ้นคือว่ามัน
มันจะมันต่ำบ่
ต่ำต่ำ ต่ำมาเบื้องนี้แล้วบอกห้อง
เออห้องคืนเท่านั้นถ้ามันต่ำก็ได้
มัน มันอยากหักเนาะ
เอาไม้มาห้องคืน
ห้องห้องนี่
บางไพ่บางกล้องคอยได้หน่อย
อืม
ว่าแม่นไผแม่นผัวป้าแต๋วคนใจดี
คนใจดีพี่น้องเลย
ใจดีแล้วอยู่หลายมื้อ
โอ้ยมาต้องแค่มือนะฮะกันรู้จักกัน
แม่น
หาที่เห็นเพื่อนไหนบ่เถิด
เพิ่นก็ทั้งมาแต่งานเนาะ
เราไปงานซุมื้อ
เอาเด้อ เออไว้สิอยู่ตื่นมาแล้วไป
เออ
เจ้าสิเต้าให้หยังนั่นนะ
ทางพ่อลุงนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสพ่อลุง
มาแล้วครับ
คำทางเตียงวะ
โอ้ยเฮ็ดก่อสร้างเพียง
โอ้คำคำค่ะ
เฮ็ดก่อสร้าง
ทางสวรรค์บ่พอ
แม่นมีบอลใดเจ้าให้เฮ็ดก็ไปอะ
เตียงแน่นทางนี้เนาะ
นะครับแน่น่ะไปอยู่
แน่น
ส่วนหนึ่งนะผูกใส่พุ่นเลยค่อยวะเอาบ่
ฮะพูดถึงว่าเพิ่นนี้
ปลูกแล้วปลูกแต่ต้นนี้แล้วมันแดด
เออเออแม่นแม่น หยัง
แสดงแล้ว
มีแต่ว่าคุดทางนี้ได้สองคุดทางนี้สองอัน
รักแดนได้ต้นนี่ค่ะ
แดนแล้วแต่ก็ทางกลางนั้นอันนึงเนาะ
เคยชั่วข้าวซื้อได้อยู่แล้วเขา
สู่ข้าวเด้
หมัดเอาเอาลวดหมัดเอาเขาไปตอกเล็กตะปู
แมน
ใส่ต้น
อ่าบ่
แม่ก็ว่า
หัวข้างนะ
ขานี่บ่นี่มันดึงมาพี่มันลวดยาวๆ
เออ
ฮอดแล้ว
ดึงเออแจนี่
ฮอดพอแล้ว
ตัวนี้ก็พูดละงอพูดละ
สองหูอันสี่หูผูกครึ่งจึกเลยแล้วนะ
เออ
ฝนตกได้สั
อยู่ไป
ต้องใช้ไม้แล้วอะ
เฮ้ย
บ่ยากมันอยู่ไปก้อนซ้ำได้ตูบเนาะ
อะ
สามได้
เราก็ได้มีบ่อน
เบิ่งเบิ่งจากกลางกลางเบิ่งก็เป็นหยังอันผ่าบัดนี่เนาะ
ชน ก
กลางเบิ่งกลางเบิ่ง
กว้างแล้วสี่คูณหก
พี่มันจะฮอดพี่พี่ลักมันจะฮอดพี่มันดึงออกแข็งมันจะฮอดพี่
สี่เมตรคูณหกเมตร แต่ว่าเหยียบน้ำติ้วนะฮะ
กลัวอีกนะวะ
เออ ฮะ
สี่เมตรเนาะ
อืม
ฮอดแล้วเนาะ
สี่คูณหกเลย
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่แล้ว
ทางเบิ้งพอแล้วแพทย์
เอาพอลี่จับกล้องนี่
อืม
เอาสีกลางก็พอเถิดครับ
อย่าเว้านะหรือว่าหรือว่า
บอกว่าจับตัวจับอีกกลางสี่คูณหกอ่าสี่เมตร
กว้างสี่ยาวหก
ความยาวหกเมตรความกว้างสี่เมตร
อืม แม่น
เด้ฉันวางผูกลวดนะ
เอาเธอจับด้วยฮะเชิญนะ
นี่เราทำไว้อยู่ลาน
หูเข่าบ่
นี่ล้มแล้วค่อยๆล้มมั้ยอย่าไปค้างค่อยนี่
โอ้ตัวนี้ มันแล้วตัวนี้นะเขาเรียกแพ้เลย
ไป
โอ้มันบ่บ่รู้
อืม
เพราะว่ามันเหรอ
ไอ้หัวที่ว่าเหมือนแบบ
แม่
ใครก็ตัวเขียวอยู่ได้แบบนี้อืมตัวเขียวหนูไปตา
หนูว่าไว้มันเฮ็ดขา
โอ้พ่วง โอเค
พ่วงพ่วง
ผมเนี่ย
สี่คูณหกเลยเจ้าก็ดี
ชักชักลากขึ้นแล้ว มัดอยู่ไว้ยอดลงเฮ็ด
ความยาวหก
โธ่เอาไปมัดอยู่พู
ขามเลยจ้ะ
ฮะ
จอย
ประแพทย์
เฮ้ย
ขุดลักเดียวก็ได้พูตัวนี้มัดของอยู่ตัวนึงมัดอยู่หั่นแล้วไปมัดวางนี่วางเป็นดังไพ่เลยวางนี่วางนอนแล้ว
เนาะ อ๋อ มันตาเนี่ยก็จบเรื่องเลยแหละเออ อืม
เอาดึงดึงดึงปีกอยู่
มันจะพาเอาลวดกัน
นี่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 
เอามาแล้ว
ลวดนี่เอามาเรียบร้อยนี่
บอดี้คุ้มกล้องไงเด้อ
เดี๋ยวดึงไปเออ
เดี๋ยว
คุณส่วนหนึ่งคือตะบิ๊กผม
เดี๋ยวใจเย็นๆเอาลวดออกมาใส่กัน
อ่าเดี๋ยว ถือว่าต้นวิทย์ถือว่าตัวนั้น
ใจเย็นๆขึ้นน้ำตัวไกล
นี่นี่มาวัดส่วนหนึ่งนี่มานี่
ใจเย็นๆเอาลวดกันไม่ได้กัน
ใจเย็นๆบ่เย็นเนาะใจร้อนบ่วะ
อืม
อะจบครับ
เนาะ
เออ
จับได้ตู้ไอ้เจ้าน่ะ
มัดยาวรถ
อืม
สูง
เห็นว่ากันไรมันจะอยู่นะ
ไอ้บ่ค่อยนี่บ่
คนสูงเลย
เหตุประหยัด
อืม
เยอะ
จับมัดครับตัวใดตัวนี้นะ
ดูมาวัด
เยอะเลยเนาะ
ยังมีรัก
แม่นรักยังบ่มี
ไปกอดครับคัก
พักมานี่ครับ
หมดแล้วใช้งาตัวนี้รถเกียร์นี่
เออเออแม่นเนาะ
อืม เป็นงาดูนี่
มาดูหันตัวนึงฮะเอารถมาง้อยคารากีคอ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นขึ้นให้พ่อแพทย์ปีน
หันผู้นึง
บอกกับพายอยู่นะสูงอยู่
บ่ถึงบ่ถึง
ไม่อยู่ว่าบัว
ลวดตัดลวดกำลังกำลังดึงไป
บอกพอได้ต้องเอาลักสูงมา
มัดให้
ตอกใช่
มัดให้ก็ได้
ตอกใช่นี่แหละอะ
เอาลวดมัดเลยมัดเอาเลยจะเอาลวดรักมัดเลย
ที่ขึ้น เฮ้ยแล้วก็
อืม
หารักสูงๆมามันบ่มีรัก
นะเฮาอ่ะ เนาะ
แม่นแม่นแม่นมา
แน่
มัดนี่มัดไม้ใส่กกติดนี่แล้วก็เอาตัวนี้นะนี่เอาขึ้นนี่แล้วก็
แทนเพราะเราจะลงมาทุบหลักการ
เออมันมีหลายวางมัดอยู่เนาะ
แล้วนี่ เนาะ
อ่า
ข้างหน้าก็มาติดเลย
นี่
เฮ็ดเป็นจอมเอาเออได้เรื่องเลย
เท้าเจ้านะ
เนาะ เฮ็ดเป็นจอมเอาไม่ซักเป็นคนอีกเฮ็ดคือจ้องเฮ็ดคืออันนี้เฮ็ดเป็นจอมเลยฝนตกมันยังบ่หงบ่นั่น
นี่ ได้ว่าถึงจะ
ไปซื้อไม้จากไพ่มาพ่อแพะ
นี่นะ
ได้แล้วนี่เอาลวดมามัด
ซื้อไม้ไพ่มารับหนึ่ง
มัดพออันนี้เนาะ
มาขาย
ประแพทย์
เออแม่นแล้วบ่พอด
มัดลวดมัดเท่านี้ค่อยขึ้นมัด
ในใช้เอ็นมีดบ่เทิดนะ
เออเอานี้
มีดจะได้บ่เทิด
ยาวบ่
พี่พี่พี่บ่พี่ไฟพี่ไฟตัด ตัดอะไรแล้วบ่บ่บ่
ไปตัดแล้วเหรอ
โอ้
บาบดไม่ธรรมดาเอาเสียการรถ
ไปหักเอานี่ตัด
ให้คอยตัดบ่ไหม
มาตัดมาพ่อแพทย์สิมัดอันนี้นี่
ตัวไหน
มัดอันมัดไม้ติดกับรั้วเด้
ยาวบ่
ยาวแต่
ประมาณวาหนึ่ง
ในใช้นะมัดบ่ได้ได้ชันพวกนั้นนะ
บ่เอาง้อมาบ่ถึงง้อสิตื่น
บ่ตื่น
เออเราตัดนี่ก็ได้
บ่ได้นี่ชันพวกนั้นยาว
ถ้าถึงง้อตื่นเลย
บ่ตื่นดอก
ก็ได้มามัด
มันบ่ตื่นแล้ว
งานเนาะ
เอาง้อลงง้อบ่ถึงง้อโห
มันยินเสียงปากคนอยู่นี่มันก็ว่าบอนคนอยู่มันบ่ตื่นดอกงัวเขามือนี่นะ
อืม
แม่น
คันไปเห็นรถไถมันยังจะขึ้นไปขี่รถไถน้ำ
นั่นน่ะกูมือนี่โอ้ยเรียกเรื่องวัดงัวแรกๆมันก็ตกใจอยู่หั้นแหล้วเนาะ
บ่คือตะกี้ได ตะกี้นะแม่แท้ตะกี้นะ
แบบใหม่อีกแล้วเพราะว่ามา
ว่าจะยินเสียงรถนี่โอ้ยก็บอกแวกคนเล่น
เบ็ดเจ้าบ่นี่
เอาดิเบิ่งกล้องนี่ไหม
มองเจ้า อ่า
เอาดิเห็นยังอะนะ
มาเก่งเนาะ
แต่เล็บค่อย
เบิ่งกล้องเลย
อ๋อเจ้ามาแต่บ้าน
หักละ
มากับเรา
นี่ว่าวัดเจอตัวนี้ก็ยาวคือกัน
ไม่ได้ถ่ายทำ
รถไฟ
โอ้โหลบ
ไม่ใช่แบบนี้
แค่แค่แค่
ไปกบอยู่ป่า
คุณมาแต่นั้น
ไปปีนไม้เก่ง
พอแพ้
ที่คอกันรถได้ว่าปีนเก่งนะขึ้นเออ
ได้ดอก
ตัวนี้ก็มัดนะ
ตัวนี้เอาขึ้นเอาขึ้นอยู่เนาะ
เออตัวนั้นก็มัดทหารมันมีหูมันอยู่ลงมาหรือบ่มี
ไหน ตรงนี้นะ
เงินกลาง
วางตีนเหยียบน้ำ
ตัดมาเลยลวดนะตัดยาวๆนะเออ
โอ้
ไปเอาออกมาเลย
ให้ตัวเป็นว้าวนะตัวนี้
เอาดิ
ตัวมือนะตัดแล้ว
ลงมาเลยนี่
เงาเติบ
เออได้แล้ว
เออผู้แรงงานตัวนั้นไปเจ๊
ปึ๊บ
เอามาตัวในมือนี่ก็ได้ได้อยู่แล้ว
เออเดี๋ยวจำนกพอแผดอะ
เออ
เอาขึ้นไรแล้วพอแผดเด้
เออทำนั่นเอา
อันนี้มั้
อืม
โอเคป่ะนี่
เครื่องรถเครื่องรถไง
เออ เป็นนี้พอแผนเนาะ
เนาะมาเนาะ
เอ้ย
พอแผ่นซัมลิงนี่
อืม
เมื่อสำนุกจะได้ซัมลิง
อืม
ค่อยๆค่อยๆขึ้นผูโอ้โหงามผู
ได้ได้ฝังรักใส่ทางหนึ่ง
ฮัก ไอ้เทิดฮักนามิกอันน้อยๆตัวนั้นทิมเลยตัวนะ
คนนี้มีรัก
ดีบ่
เออฮักที่เออ
แล้วตรงนี้สักว่าแค่อุ้ยคมเลยเด้บาด
โอ้ยบานนี้
เอาไว้เห็นข่อยอยู่บ่นี่
เห็นแล้ว
ข่อยขึ้นมาชูงปันนี่
เห็นแล้วปลาลิง
โอ้ยเห็นแล้ว
เอาเว้นถ่ายเอาได้สีแดงไหม
อืม
เออ
จริงๆนะ
เอาบ่บ่ขึ้นชูงกัน
เขาว่าถ้ายัง
เอาลิงที่
ปึ๊บ
อืม
ก็เพะ
ตื่นบ้าน
มาตื่นเนาะให้ดีใจด้วยบ่เถิด
แล้วไวแท้เลย นี่ล่ะ ทางว่างเดียวนี่ล่ะผมว่านะ
ใครลกดีใจใครลกกันว่าตื่นยันนอนยันว่านั่งกอดกันคนเพิ่ม
เออฝังรักเดียว มันบ่มีเสียมเลยนะมันมีเสียมอ่ะ
จำโซจำสิโต๊ะผลว่างดังไพ่ก็ได้อีก
โอ้คอยว่าหาไม้มานี่อันหนึง มาแต่ตัวบิ๊กไงเฮ็ดสิเนาะ
เออ
เฮ็ดเป็น
คักแล้ว
เออ
ในนี่ต้องคุดเชาเลย
โอ้ แม่นแล้วคุดเสาหนึ่งอยู่นี่
เดี๋ยวมันว่าในนั้นล่ะ
ลองเขาคม
เอาไม้ยาวตีใส่กุ๊กตู้เลยแล้ว มันจังกันลมเลย
โอ้
เนาะเอา
การลมเลยก็ดีดี
อะ
มันมีไม้งาปะนั่นที่ตู่คำบตอเอา
ไม้สังไพ่ก็ได้นะนะ
มันแบบนี้เลยกัน
ไม้ไผ่ลายโบราณ
ไม่บงอะเนาะ
ก็แล้วทางนี้อันนั้นนะ
หน้าเศษไม้ไผ่ก็ได้งานเทิดเอาก็ได้
ไม่บงอะนะน่ะไม่บงอะ
ยาวขึ้นสูงกว่านั้นนะเทิด
ฮะ
เออทำนั่นเลยเถอะทำนั่นแหละ
เอาพอดีเพียงลักห้วยนะตีนมันนะ
เอาทำนั่นแหละทำวงมือเจ้าฮะ
อันน่ะ
แม่น
เอามันก็บ่ไหลน่ะ
โอ้ยเฮาก็เฮ็ดข้างนี้ตามเหมาไปใส่สิบ่หลาย
ไปขางหนึ่งต่ำได้ป่ะเถิด
มันเป็นธงลงเจ้าก็ย่อขึ้นทอกจ้ากจ้ากเนาะ
บ่
เออทำนั่นแหละทำนั่น
ทีนี้เลยเนาะ
ทำไว้ก็ได้
โอ้ยชูงโคตรนั่นเออทำนั่นแหละเออ
เห็นว่ามันโคลุงให้กระโตงามเลยไว้ใช่เนาะ
เออ
เอ้ย
โล่งเลยไหนมันอยู่มีหดขู่แทงครับ
อื่นมื้ออื่นผู้ได้เอามาเนาะจำตรงมือแรงไอ้ค่ะมื้ออื่นนี่ได้บ่ครูมานะ
ปืนนี่ก็ยังจักทางเบิ่งคู่นี่กะ
รอบงบกันบ่
มามาเอา มีดมาขุดบอลนี่
เพราะเพราะว่าเขาจะเอาตัวสำคัญก่อนนะเป็นหมอเป็นอย่างนี้เนาะ
ครูก็สำคัญในกันนะไม่ใช่น้ำกิน
เออได้ฉันถือ
อ๋อ
หม้อหนึ่งหม้อแกง
ได้ฉันเจ้าถือช่อยจะได้
ได้ถือช่อยได้ได้คำพอแผดมาสู่เอ้ยพอแผดไม่แต่รักมาผู้เดียว
ถือช่อยอยู่บ่ บ่แม่น
พุดคุมบ่
วันนี้เราก็ใช้แต่ข่อย
ได้เลยบ่ขาย
บ้านเดียวกันอยู่กับบ่อยากบ่ได้มาสู่จังซี่ว่าได
นี่
บ่ตะมูเนาะ
แม่นยังว่าอะไรอยู่ใด
ยอมแล้วข่อยว่าแต่หมู่นี่
บ่แม่นก็มาสู่กันได้ไหมว่านี่รถ
เนาะไปอยู่ ส่วนแต่ละมื้อนี่เพิ่นบ่ได้ค่อยอันนั้นแหละมาแล้ว
ออกมาแล้วว่ามันก็บ่ทันกันจักเทื่อเลย
เว้าในนี้อู้คักคือพอแผลอุกรถเลย
ก็เป็นคน
บ่
อุกวะ
เหงา
อุกเลยข่อย
อย่าอุก
มื้ออื่นนี่เจ้าจะให้ขอยถือช่อยจะมาสู่ขอยขอยเด้อผมแผดเด้อ
พังเบิ่งก่อนเนาะ
ต่ำโพดบ่บ่เทิด
อันนี้บ่
เนาะจานอู
วางดังไพ่เลยได้ทางนี้นะเนาะ
แม่นต่างไพ่มันก็สินี่อีกแหล้วเพราะมันต่ำเออเออทำขึ้นทำได้ก็ได้บ่เทิดทำกินนี่
ได้เออ
เออ แล้วมันไหลลงมาทางนี้อยู่ดอกน้ำ
บ่หาพิษเบิ่งวังคุดซื่อๆนี่ฮะเนาะ
อืม
เออกาบองมาพุดฮะ
นี่
รักไปเฮาอันนั้นใส่
เอากาซื้อตัวนี้
ไม่เสกก็นรก
เสียมนี่ยืมน้ำเพื่อนไปป้านี่บ่ได้บ่นี่
ลองมึงรู้เจ้าก็ได้
มันมีอย่างบ่มีน้ำนะนะ
ตัวเราบ่อยู่
นะ
ไม่เสกนะบ่มีน้ำ
มานอนแล้วบ่นี้
ยางมันสิบ่ติดบ่
บ่นั่นก็เอาลักตำตอกเอาดังมันให้ลวด
โอ้แล้วก็มัดเอาบ่พ่อลุง
แม่นแม่นมัดต่อจะไม่
โอ้ไอเดียดีไอเดียดีพ่อลุง
แหลมแหลมมาผ้าแหลมแหลมลัก
มันยังอันนี้คือ
นี่นี่ไม่ติ้วนะเอาโกกมันแหลมแหลมเลย
หยัง
เสาตูบเด้นะ
ก็
เสาสูบบ่
ตอกลงตอกลง
นี่เจ้านะมาคุดนะ
ให้ลุงเพิ่นก็มาเบิ่ง
คุณตอกก่อน
เอาลวดผูกนี่ก็ผูกแต่กระต้อนี่ก็บ่ได้บ่นี่เนาะ
บ่ตอกลงคือพ่อลุงเว้านี่
เออตอกแล้วเรียกว่าไปสั่นบ่
จะตัดก่อนนี่ตัดไม้กระถินเนี่ยก็ได้นะ
นี่นี่ตัดแล้วไปสั่นตัดทำนี่บอกว่าตัดทำนี่ตอกก่อนตอกทำนี่เล็กๆแล้วก็เอา
แล้วจะก็มัดใส่กับไม้
มัดมัดเอาลวดมัดสองบอลก็อยู่
แม่นๆจะเข้าใจบ่พ่อลุงแล้วบ่
อย่าอย่าอย่าเอาเงาไหลมันตัดมันตอกบ่เขาแล้ว
มันตอกยากมันยาวนะ
ตอกมันเส้นนะ
บ่เฮาเฮาเสียเฮาแบบบ่ตอกได้เฮาเฮ็ดให้เป็น
บ่ตอก
เออไอเดียเฮาน่ะ
เดี๋ยว
เบิ่งเด้อไอเดียเพิ่น
ตอกได้ใด
เพิ่นมีมามาตัดมันค่อยอีกแน่รู้ว่าน่ะตัดมาให้ในข่อยสิมัดเสาตัวนี้นี่
ไอเดียเพิ่น
ยาวบ่
อันยาวเติบอยู่
ไอเดียเพิ่นเฮ็ดได้ใดเด้บัดนี้เนาะพ่อลุง
อืมตัวนี้แล้ว
เออเฮ็ดคือพ่อลุงเว้านี่สิแม่นอยู่
เอาแล้วเอามันยังไงตอกลงแล้วก็เอาลวดมัดตีนมันไว้สองขา
มัด
มันยังบ่ขาดเลยบ่เดี๋ยวนี้
แล้วนี่สวนเลย
อย่าแล้วเรามีไอเดียดีเรามีไอเดียดี
บ่ได้
พุดเลยเลยนะ
ต้องเข้าไปอัน
ฟ้าเหนียวแท้
กับบัตรตรวจแล้วเนาะ
เจ้าบ่ฮ้องใช่อันแข็ง
วัดกอดนอน
ข้างข้างกันนะ
ข่อยสิมามัดอันนี้
แล้ว
มัดเสาตัวนี้
แล้วเฮ็ดได้ไหนบ่เทิดไอเดียเจ้า
นี่เพราะว่าข่อยหากะมัดอันเดียวข่อยมัดของมัน
อันเดียวไปจะปลูกที่ขอนไม้แล้วนะเนี่ย
บ่แล้วฮะเอาเขาผูกใส่นี่ละกะเอาอย่างไรมันชุ่งเขาก็เอาลักข้ามขึ้นผูกไว้อย่างนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
อืมไม่รู้ว่าได้ชุ่งเอาลักใส่จึ๊กแล้ว
นี่มันหนักมันหนักรักคำบโตมันกับโบแหนเก่านะดูดิ
ฮะ
คุยเก่ากับโบโต
ข้ามชายไม่แล้วขึ้นนะ
เออได้แล้วล่ะครับนั้นก็ได้มัน
เออเอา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 แล้วค้ำเลยเอา
อยู่ชั่วคราวเนาะแต่ละอัน อยู่ชั่วคราวเหรอเขาบ่ต้อง
หาหมอนมาบัดนี้หาศาสตร์มานอนบัดนี้ฮะ
เจ้าญาติเตียงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เออบอกคำพายเจ้าญาติเตียงแล้ว
บ่ได้ได้แบบนั้นน่ะ
บ่แม่นยอดเตียนหาศาสตร์หาหยังมานอนเอาเลิกเอายามมันก่อนละวะ
ได้ฮะ
เออก็แม่นเนี่ย
ว่า
หึ
คนหลายคนนี่
เจ้ายืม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 นั่งใช่บ่
ยืนนั่งยืนนี่ฮะ
พี่น้องเอ้ย
ความหลายคนแล้วมันจึง
ไปเขาเมื่อวันที่เอ้ยวัน
โดยขอบใจเด้อบ่เฒ่าเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่ง
อืม
ขอบใจขอบใจมาเยี่ยมยามลูกหลาน
อืม